เนี่ย ตั้งแต่มาเพิ่งได้มาทะเล ยาดูสิดูทะเลสิลูก อ่ะตื่นหรือยังเนี่ย น้อง โอ้เป็นขี้มูก ตาย เป็นขี้มูกแล้วทีนี้ จะเป็นหวัดไหมเนี่ยเดี๋ยวคอมไม่ดู เนี่ยเป็นขี้มูกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มารับลมทะเลอ่ะลูก มามองมองทะเลสิ ไปเดินไปตรงนู้นกัน
มันลงไปมัน
ยา ยาเจอทะเลเหรอลูก ยาไม่กล้าเดินเลยตอนนี้ มีหมาตามอยู่ตัวนึง เนี่ย โนบี้ โนบี้มานี่ละ เข้าบ้านไปเลยเร็ว เดี๋ยวมันก็คงไป เดินไปแล้วโนบี้เดินไปแล้ว โอ้ยอากาศเช้านี้ไม่มีแดดเลยทุกคน สุดยอด ทรายไม่ค่อยขาวเท่าไหร่แต่เนียนมาก โอ้ยได้จังหวะมาก ปวดฉี่มากเลยแม่เร็วๆ <laughs> ยายากินอะไร <laughs> กินน้ำเลยลูก ไม่ต้องมาทำเป็นยิ้มหวานนะ กินน้ำน่ะตรงนั้นน่ะ เห็นไหม โอ้ยเด็กๆมาเล่นน้ำใหญ่เลย วันนี้อากาศดีอยู่ ร้อนไหมคะ เออ ยิ้มเห็นฟันเลย เรามานั่งพัก นั่งพักหลบแดด เดินหาดวันนี้ เกือบห้ากิโล เนี่ยเก่งมากเลย ใส่ชุดสวยมาแล้ว